สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แชร์ความสุขด้วยเสียงเพลง วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศน้องไรอัลวอร์มเสียงร้องเพลงในเพลงรอวันฉันรักเธอ ได้มาจาก TikTok ช่องคุณแม่พี่ไรอัลกับน้องแพทริก แอดมินได้ชมได้ฟังแล้วชื่นใจอดคิดถึง FC เพื่อนๆที่รักน้องไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านไม่ได้เลยต้องเก็บภาพบรรยากาศดังกล่าวมาฝากเพื่อนๆ FC ที่รักน้องไรอัลกาจบัณฑิตทุกท่านได้รับชมรับฟังด้วยกันครับ
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจหงอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง เพื่อรอการกลับมา มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครองเมื่อยามสองเราต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้เพื่อรอ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย